ป้ายแดงมือเดียวย้ำนะครับทำงานราชการอยู่ศูนย์ราชการ ไมล์สองหมื่นแปด
ไมล์สองหมื่นแปดแคปหน้าจอนะ
มา
มาใครไม่ทันเมื่อวานนะ
สองหมื่นแปดครับ
รีบเลยนะครับผมเจ็ดหกห้าหกแคปหน้าจอนะฮะ
ย้ำไมล์สองหมื่นแปดครับ
ย้ำนะพี่นะ ไมล์แค่สองหมื่นแปด
รถปีหกสามเก่าไหมต้น
ไม่เก่านะรถปีหกสาม
บันไดข้างมีให้นะต้นมา
มา เอฟ ซี บอกจอง
ต้น ต้นตัวนี้ตัวท็อปด้วย
ทันใจมากน้องหญิงฝากดูแลพี่เขาด้วยนะครับ
มาต้นต้นดูดูดิ พี่ พี่ผมบอกเลยพี่โชคดีมากเลย
ดูช็อค
นะ
นี่นะ
ต้นดูนี่
อืม
มาดูแผงข้าง
นี่นะ ดูแผงข้างนะโอ้โห
พี่ดูมันติ มีสองข้างป่ะ
โอ้ยมันตีสองข้าง
จอแกะถุงพลาสติกยัง
จอยังไม่แกะถุงพลาสติกนะโอ้โหพอไม่มีเป็นเจ้าของแล้วแกะได้เต็มที่เลยฮะ
ไม่ต้นใหม่มันใหม่จริงนะ
โอ้ใหม่นะ
ไม่สองหมื่นแปดแล้วพี่หลังบอกดูหลังบอกดูหลังบอกดูหลังบอก
อืม
ดูคำว่าเรนเจอร์ ดูตรงนี้ดูนี่
อืม นี่
พี่เคยเจอรถใหม่ไหมต้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิดประตูใหม่ต้นแป้นนะเอาใหม่นะต้นดูจอนะเดี๋ยวพี่ปิดประตูแป๊บนึง
ครับผม ครับผม
อ่ะหันไปนี่ก่อนหันไปนี่ก่อนนะ อ่ะต้นมา
มา
หนึ่งสองสาม
ปึ๊บ อุ้ย นี่ฮะ
แอนิเมชั่นดิ
อินนิเมชั่นไม่ทัน
ไม่ทันใช่ไหม
ครับผมเร็วไป
มา
ปั๊บ
ขึ้นละ
ไม่ทันแล้วต้องออนกุญแจแล้ว
มา
จะโชว์จ้ะนะ ไม่เป็นไร
เต็งไปสองหมื่นกว่าโลอ่ะ กุญแจยังดูดิ
โอ้ กุญแจรีโมทด้วย
ใหม่ปะ
ใหม่ฮะ โอ้ดู โอ้โหดูดิ
ความใหม่ประตูคนขับเปิดก็บอกนะครับ
ครับผม
กดโอเคนะ
นี่ฮะ
น้ำมันเต็มทะลุถังเลย สองหมื่นแปดพันสามร้อยครับ
โอ้โห สนใจค่ะแคปหน้าจอแล้วจองได้เลยนะพี่นะผมย้ำนะว่าด่วนนะผม
มา มา ใบสองหมื่นแปดพี่ไปหาในตลาดไม่มีครับรถปีหกสาม
ครับผม ทะเบียนนี้นะแคปนะพี่นะ